ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเบราว์เซอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้มีไว้แค่หาข้อมูล แต่มันสามารถลงมือทำงานต่างๆ แทนเราได้เลย OpenAI เขาเชื่อว่านี่แหละคืออนาคตของการท่องเว็บ แล้วมันก็มีชื่อแล้วด้วยนะครับว่า ChatGPT Atlas วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเจ้าสิ่งนี้จะมาเปลี่ยนวิธีที่เราใช้อินเทอร์เน็ตไปได้ยังไงบ้าง
เอ๊ะคำถามนี้น่าจะทำให้หลายคนต้องหยุดคิดเลยนะครับว่า เออ จริงด้วยฮะ คือเบราว์เซอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันแทบไม่มีอะไรใหม่ๆ มานานมากแล้ว นวัตกรรมมันเหมือนจะนิ่งไปเลย ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดในวันนี้
พอการพัฒนาเบราว์เซอร์มันแทบไม่ขยับไปไหนเลยมาหลายปีใช่ไหมครับคำถามสำคัญมันก็เลยกลับมาอยู่บนโต๊ะอีกครั้ง ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเบราว์เซอร์มันควรจะทำอะไรให้เราได้มากกว่านี้หรือเปล่าสำหรับ OpenAI นะครับคำตอบของเขาเนี่ยชัดเจนมากเลย เอ ไอ คือกุญแจดอกสำคัญที่จะมาพลิกโฉมประสบการณ์การท่องเว็บของเราไปแบบหมดจดเลยล่ะครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจหลักของแนวคิดนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือการเปลี่ยนวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับอินเทอร์เน็ตแบบพื้นฐานเลยนะครับ จากเดิมที่แค่พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ในช่องค้นหา ไปสู่การคุย หรือการสนทนากันจริง ๆ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ เบราว์เซอร์แบบเดิมๆเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่เราหยิบมาใช้หาข้อมูล ใช้เสร็จก็วาง แต่ในวิสัยทัศน์ใหม่ของ Atlas เนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนคู่หูที่คอยทำงานข้างๆเราเลยครับ เป็นคู่หูที่เข้าใจเรา แล้วก็ช่วยจัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้บนโลกออนไลน์ให้เราได้ด้วย
แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ทีมงานเขาย้ำมาก ๆ เลยนะครับว่า Atlas เนี่ยมันไม่ใช่เบราว์เซอร์เก่าๆ ที่แค่เอาปุ่มแชทมาแปะเพิ่มเข้าไปแบบขอไปทีนะฮะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือเบราว์เซอร์ที่ถูกออกแบบใหม่หมดจดตั้งแต่ศูนย์ โดยมี ChatGPT เป็นแกนกลางตั้งแต่แรกเลย ซึ่งไอความแตกต่างตรงนี้เนี่ยแหละครับ คือหัวใจของทุกอย่างเลย
ทีนี้พอเราบอกว่า Atlas มันเป็นเหมือนคู่หูเนี่ย แล้วในชีวิตประจำวันจริง ๆ มันจะหน้าตาเป็นยังไงล่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าฟีเจอร์พื้นฐานของมันเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานในแต่ละวันของเราไปได้ยังไงบ้าง ผมว่าภาพนี้นี่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับ เวลาที่เราอยากจะใช้ เอ ไอ ช่วยทำงานบนเว็บเนี่ย โอ้โห เราต้องสลับแท็บไปมา คัดลอกไปอีกแท็บหนึ่งวาง แล้วก็คัดลอกคำตอบกลับมา แล้วก็วางอีกที วนไปวนมาแบบนี้ ซึ่งเอาจริงมันทั้งช้าแล้วก็น่าหงุดหงิดไม่น้อยเลยนะครับ
แต่ Atlas นี่แหละครับที่เข้ามาแก้ปัญหานี้แบบตรงจุดเลย มันเปลี่ยนขั้นตอนที่วุ่นวายซับซ้อนทั้งหมดเนี่ย ให้เหลือแค่ขั้นตอนเดียวที่ลื่นไหลมากๆ แล้วก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันฉลาดกว่าเดิมเยอะเลย ที่มันทำแบบนี้ได้เนี่ยก็เพราะฟีเจอร์ที่เรียกว่า Companion Sidebar ครับ มันคือหน้าต่างแชทที่เราสามารถเรียกขึ้นมาข้างๆเว็บไซต์ไหนก็ได้เลย แล้วจุดที่พีคสุดๆ ก็คือ มันเข้าใจเนื้อหาบนหน้านั้นๆ ด้วย นั่นหมายความว่าเราสั่งงานเฉพาะเจาะจงได้ทันทีเลยครับ อยากให้สรุปโค้ดที่ดูยุ่งๆบน GitHub เหรอ ได้เลย หรือจะให้เปรียบเทียบรีวิวสินค้า สองถึงสาม ชิ้นให้หน่อย ก็จัดให้ หรือแม้กระทั่งช่วยร่างอีเมลตอบลูกค้าจากหน้านั้นเลยก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องสลับไปไหนเลยแม้แต่นิดเดียว
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือความสามารถในการจดจำครับ นี่แหละคือสิ่งที่ยกระดับ Atlas จากเบราว์เซอร์ที่แค่ฉลาด ไปสู่เบราว์เซอร์ที่รู้จักเราจริง ๆ
คือไอความสามารถในการจดจำเนี่ยแหละครับ ที่มันปลดล็อกฟีเจอร์ที่มีประโยชน์แบบไม่น่าเชื่อเลย อย่างเช่นนะฮะเราสามารถค้นหาประวัติการเข้าเว็บด้วยภาษาพูดธรรมดาธรรมดาได้เลย แบบหาเอกสารเกี่ยวกับการออกแบบ Atlas ให้หน่อย แค่นี้เลย หรือจะหา bookmark โดยการอธิบายสิ่งที่เราพอจะจำได้ก็ได้ ไม่ต้องมานั่งจำชื่อเป๊ะๆอีกต่อไป แถมหน้าจอหลักของมันยังฉลาดพอที่จะแนะนำสิ่งที่น่าจะสนใจ โดยอิงจากสิ่งที่เราเพิ่งทำไปล่าสุดด้วยครับ
เอาละครับทุกคนครับ เรากำลังจะเข้าสู่ฟีเจอร์ที่ต้องบอกว่าล้ำที่สุด และอาจจะเปลี่ยนเกมไปเลยก็ได้ นี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยนะครับ จากเบราว์เซอร์ที่แค่ช่วยเราไปสู่เบราว์เซอร์ที่สามารถลงมือทำแทนเราได้จริง ๆ มันเรียกว่า Agent Mode ครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นโหมดที่เราสามารถมอบหมายให้ ChatGPT เข้ามาควบคุมเบราว์เซอร์แทนเราได้เลย ใช่ครับ ฟังไม่ผิด มันจะมีเคอร์เซอร์เป็นของตัวเอง สามารถคลิก พิมพ์ข้อความ แล้วก็สลับไปมาระหว่างแท็บต่างๆ เพื่อทำงานที่ซับซ้อนให้เราได้ตามที่สั่งเลยครับ
อ่ะ เรามาลองดูตัวอย่างการใช้งานจริงกันดีกว่า จะได้เห็นภาพ สมมุติว่าเรามีลิสต์งานที่ต้องทำอยู่ใน Google Doc แล้วเราอยากจะย้ายมันไปใส่ในโปรแกรมจัดการโปรเจกต์อย่าง Linear ปกติเราก็ต้องมานั่งก๊อปวางทีละอันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้ Agent Mode เนี่ย เราแค่สั่งมัน มันก็จะเข้าไปอ่าน Google Doc ของเรา ดูว่ามีงานอะไรที่ต้องทำบ้าง แล้วมันก็จะเปิดแท็บใหม่ไปที่ Linear แล้วก็สร้างงานทั้งหมดให้เราโดยอัตโนมัติเลยครับ ง่ายขนาดนั้นเลย
หรือถ้าเป็นงานส่วนตัวล่ะ ก็ได้เหมือนกันครับ สมมุติว่าเราไปเจอสูตรอาหารน่ากินกินๆสำหรับ สี่ คน แต่อยากจะทำเลี้ยงเพื่อนสัก แปด คน เราก็แค่สั่งให้ agent ไปสั่งของให้หน่อย เท่านั้นแหละครับ มันจะเข้าไปอ่านสูตรคำนวณปริมาณวัตถุดิบใหม่ทั้งหมดสำหรับ แปด ที่ให้ แล้วมันก็จะเข้าไปที่เว็บซูเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์ แล้วก็หยิบของที่ถูกต้องตามปริมาณที่คำนวณไว้ใส่ตะกร้าให้เราเสร็จสรรพเลยครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องขยับนิ้วคลิกเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว สุดยอดไหมล่ะครับ แน่นอนครับ พอเราเห็นว่ามีเครื่องมือที่มันทรงพลังขนาดนี้แล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดมันก็ตามมาทันทีเลย นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยและการควบคุม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ทีมงานให้ความสำคัญมากๆครับ
ใช่ครับคำถามที่น่าจะอยู่ในใจของทุกคนตอนนี้ก็คือ ด้วยพลังทั้งหมดนี้ แล้วใครกันแน่ล่ะที่เป็นคนคุม
คำตอบนั้นง่ายและชัดเจนมากครับ คนที่คุมก็คือเราซึ่งเป็นผู้ใช้เนี่ยแหละครับ ที่คุมทุกอย่างเสมอ อย่างแรกเลย agent จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรากดยืนยันสำหรับแต่ละงานเท่านั้น มันทำอะไรเองมั่วๆไม่ได้ และขอบเขตการทำงานของมันก็ถูกจำกัดไว้อย่างเข้มงวด คือทำได้แค่ในแถบเบราว์เซอร์เท่านั้น ไม่สามารถมายุ่งกับไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเราได้เลย ส่วนฟีเจอร์อย่าง Memory หรือความจำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเลือกเองได้ว่าจะเปิดหรือปิด และแน่นอนครับ โหมดไม่ระบุตัวตนหรือ Incognito ก็ยังทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างเพื่อความเป็นส่วนตัวสูงสุดครับ คือวิสัยทัศน์ระยะยาวของ OpenAI เนี่ยเขาฝันไปไกลกว่านั้นอีกครับ เขาอยากจะสร้างเครื่องมือที่เราสามารถมอบหมายงานน่าเบื่อๆทั้งหลายในชีวิตนะไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานให้ เอ ไอ Agent ส่วนตัวของเราจัดการให้ได้หมด นี่คือภาพอนาคตที่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปเลยก็ได้
สำหรับใครที่ฟังแล้วอยากลองใช้เลยนะครับ ตอนนี้ ChatGPT Atlas เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วสำหรับผู้ใช้งาน Mac โอ เอส ทุกคนเลย ส่วนฟีเจอร์ Agent Mode ที่เราคุยกันไปเนี่ย จะมีให้ใช้สำหรับคนที่สมัครบริการแบบ Plus และ Pro นะครับ ส่วนเวอร์ชันสำหรับ Windows และมือถือ เขาบอกว่ากำลังจะตามมาเร็วๆนี้ครับ อดใจรอกันอีกนิดนึง
และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ว่าการมีผู้ช่วย เอ ไอ ที่สามารถลงมือทำสิ่งต่างๆ บนอินเทอร์เน็ตแทนเราได้เนี่ย มันจะกลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ และเป็นอนาคตของการท่องเว็บสำหรับเราทุกคนจริง ๆ หรือไม่ เรื่องนี้เป็นอะไรที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ